<laughs> มันสิยอมลงเนาะ
เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่กองเข่า เอ๊ะเมียนมาเฮา ลุยเป็นลุย
ตกแห้งทำได้พี่น้อง ตีนยาง ดูดิ
ขี้ตมอะ
ไปพี่น้อง
โอ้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 
สบายดีเด้อพี่น้อง ไปพ่อกันนี่ก็ตอนแรง ลุกเข้า กับทั้งแม่รุ่นน้องเป็นมือกล้องให้
สบายดีเด้อ บุกแฮง บุกเบียก
อยากได้สองรถเนาะ
ชี้เที่ยวเด้อ
ฮะ แม่นบ่ อยากได้สองเที่ยว
ชองได้ไหน
สามบ่
ชี้เที่ยวเด้อ
ที่เที่ยวนี่บ่ ที่เที่ยวนี่เนาะ
โอ้ยัง เป็นคนพุ่น
ยังเหลือน้อยนึงพี่น้อง
กับบนโอ้
สองมือนะ
กับบนน้อยอีแล้วหลายเติบ
บ่สองมือ พอตัดอ่ะสองมือ
เขาเกี่ยวเขานี่เดือนปลายได้ปะจ๊ะ เนาะ ต่อเลย
รวมทั้งเขารอเขายังไง
ทั้งเขาโลเขากลางนะ ต่อเกี่ยวทวีเกี่ยวเขากลางเบิดเขากลางมันจะได้เสื้อเมื่อยใส่เขางั้นเขาล้อเนาะเขารอก่อน ก็มาเขากลาง กลางแล้วก็มาเขางั้น
ซื้อน้ำมันมาตัด ผมลมเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแห้งน้ำหมอกตกแห้งมื้อเช้า หนาวแล้วบัดนี้ สองมื้อมื้อที่สามมื้อแล้ว มาเบิ่ง ตกพี่น้องเอ้ย ว่าฝนตกดีเลย นี่คือตรงนี้นะ แล้วผู้ละคนหลายคนนี่ตรงนี้ ที่เขา
ไถฮุดอีกก็ได้เลย
ให้ผมย่ำดำพี่น้องเอ้ย
เมื่อยใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวสิได้เซาเมื่อยนำหมู่แหละ บุญเบิดนี่ มามัดตัวนี้ต่อบัด
ถ้ากันคนแล้ววันนี้ก็จะพากันมัดต้อย ถ้ากันนี่ถ้าเขา
ก่อนเข้าฮะเย็นสลาย ชงเสื้อให้กว่าย่ามลำหน้าวะอีสม <laughs> ดมได้ ใกล้ได้อีก2-3 มื้อก็แล้ว เขาเจ้าจ้างเอา เจ้าเกี่ยวเอาเงิน โอ้ <laughs> ลมพัด ลมพัดกุบ ต่ำ <laughs> เกือบตกขี้ตม ดีแล้วบ่ตกขี้ตม ลมแฮง
แป้งผมโทรศัพท์พ่อ แตกแล้วจ๊ะ
แตกแล้วปะจ๊ะ แตกก็บ่มีใส่แล้วเนาะ
โอ้ ทำไฟฟ้าเป็นเดียว เป็นห่วงกุ๊บกลัวโทรศัพท์ข่อยว่ากี่เนี่ย
กุบ ตกลงขวดโทรศัพท์
โอ้ย
ตุ่มเลย
มาแตกแล้วจัก อ่ะ ทีมแตกแล้วจักมาจอแตกแล้วจัก
แตกอีหลี
โอ้
นะปิดโทษอันเล่าเลยบัดนี้
เป็นบ่ โอ้
สี่หาแทรกพู ตุยได้ปะ ตีลงเลย
ไม่เป็นไร
กูปวดมือลงเลย
โอ้ โทรศัพท์หน้าจอแตกพี่น้องเอ้ย ลมแฮง
ลมมาบัดเดียวได้ลมตีปุ๊บปุ่มแล้ว
ตีกุ๊บคือว่าถึกโทรศัพท์ซะ
มันตีลงทางหน้าเนาะ
โอ้ย เสียหายเด้บาดนี้
ว้า มันเป็นยามดำไฮ่ดำนา
โอ้ย ตมพี่น้องเอ้ยเนาะ มา มา ขนข้าวนำกันมื้อนี้ ขนแล้วก็มัดต่ออีก ผู้ทางนั้น หัวหยุ่งหัวยองไว้ลมพัดนี่ โอ้โธ่ ปวดโพ ปู
อยู่ทางหน้า
ปู ปู อีกรถหนึ่ง ตัวนี้ก็เบิดแล้วก็สิไปมัด พากันมัด แล้วก็ขนอีก บืนมัดข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ทั้งเกี่ยว ทั้งตัด ทั้งมัดเด้อ บืนนี่
เจ้านั้น หอมกุ้ม สองรถขึ้นมาจ้ะ ประมาณขึ้นแล้วเนาะ สองงาน
มึงตี้น่ะผู้น้องเอ้ย ในน้ำน่ะ โอ้ ปีแต่เก่าคือบริเวณนี้ เอาเด้อ เด้อ เด้อ เอาเต็งไว้ก่อนทางนี้ก่อน
แต่แดดเป็นพิษแต่ก็ยังบ่อยากมั่งเนาะ
โอ้ มันเก็บน้ำอยู่แล้ว ให้ ฝนตกหากะวะอันนี้เนาะ ขนข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดแท้นะ แดดช่องเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ใช่แดดฮ้อนดอก แดดช่อง แต่ว่าทางนี้ภาพงามอยู่ทางนี้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวแล้ว เมื่อคืนนี้น้ำหมอกลงแฮงเมื่อคืนนี่ น้ำหมอกลงแฮง ลมก็แฮง ลมแฮงพัดกรุ๊ปแม่รุ่นเพิ่นตกมาตำโทรศัพท์ โทรศัพท์ตกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกมาแตกเลยนี่นะ สองบอน สามบอน ว้าโธ่ ใช้ไล่ดนอยู่บ่ละบัดนี้ ถ้าตกน้ำนี่แม่นตายเลยโทรศัพท์ข่อย หน่อยก็มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วจังหน่อย อากาศเพิ่นแล้วไฮ่แล้วนาเบิดคู่คนแล้ว ยังเหลือแต่บ่าวเผย ยังบ่ทันแล้วเนาะ ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ซ่าก็ 3 มื้อ ว่ามื้ออื่นนี่ก็เขาเริ่มพากันไปซื้อน้ำมันมาตัด ยังเหลือเท่านี้แหละ ประมาณสามงาน มามื้อวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ จันทร์อังคารเนาะเฮ้ย <laughs> ให้กูยามดำนาเนาะ ขี้ตมขี้ฟงนี่ ดึกดี
สบายอยู่แล้วเนาะ
เออ
ฝนเฉือน ให้กว่ายามตกกล้าแล้วแหละ ขนข้าวอะ
เอา เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นขนข้าวก่อน แม่รุ่นเดียวเบิ่งเรื่อยแหละ
<laughs> มันสิยอมลงเนาะ นั่งอยู่กองข้าว เอ๊ะ เห็นหมาเฮา ลุยเป็นลุย ไปหากองข้าว กองข้าวอยู่โน่น ปีนี้บ่ได้กองใส่ไฮ่ใหญ่ ดินชุ่ม เบิ่งกองข้าวตัดบ่ <laughs> นั่งอยู่เทิงพี้เด้ ลงบ่ได้ เฮ็ด เบรกเอาหัวเป็นด่วน เบรกอะ เอาแยงน้อยแม่ไปปูนี่นี่ แยงน้อยไปปูบ่อนหั่น หรือว่ามันเหี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ ดินนูน ເສື້ອຜ້າຊ່ຳດອກນັ້ນ ດຳນາເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ເປື້ອນຂີ້ຕົມ. ສາວຫຼ້າໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າ. ຮະ? ຖອຍໄປຖອຍມາຕິ. ນາໄຮ່ໃຫຍ່ ນາໄຮ່ດຽວ. ຮຶບ ຮຶບ ຮຶບ.
ແລ້ວ ລົງບໍ່ນະ?
ຫູດັງຕີຄືຫູດັງໝູ.
ຄືໄກ່ແທ້ ໄກ່ກະຢ່າມັນ.
ເພິ່ນມີແຕ່ໂຍນໜຶ່ງນີ້ ເຈົ້າ <laughs> ຊິເກັບຂຶ້ນໄປຍັງສູງແທ້ຜູ້.
ສູງແລ້ວເນາະ ມັນຊີວິດແຍງອີກແຖວໜຶ່ງມັນກະວິດໄດ້.
ໂອ້ ລູກສາວ
ຈັບແຄ່ຕັງຕິ
ໄປດິນໄດ້ຂົນເຂົ້ານຳໝູ່
ລາມອອກມາຄັນທີ່ແລ້ວ
ກອງຂຶ້ນອອກ
ກໍຊິເອົາໄປໄວ້ຂ້າງຫຼັງຫຼາຍ
ຕັງເຂົາເຈົ້າແລ້ວ.
ຕັງ ໂອເຄເນາະ.
ໃຫ້ກອງ
ຕິດໝໍ້ກອງແຕ່ເກົ່າກະງຸ້ງໆຢູ່ ປັດປັນ 50-60.
ເວລາຢູ່ດອກ.
ກອງທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເກັບກິນທີ່ບໍ່ແມ່ນກອງ.
ເກັບ ເກັບເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວວ່າ ລົດມາກ່ອນແລ້ວວ່າບັດນີ້.
ເອົາໄປເລີຍ.
ຮະ?
ມາແລ້ວກໍແມ່ນເອົາຂຶ້ນລົດ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ຂີ່ລົດຄັນຍັງ.
ມາພີ່ນ້ອງ ເກັບເຂົ້າລົງກ່ອນບາດນີ້.
ບໍ່ຖືກແລ້ວ
ດຽວຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຕັດພາບມາມື້ນີ້ກໍມັດເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົນເຂົ້າແລ້ວມັດເຂົ້າ ຈົນຄ່ຳ ຈົນມືດ. ຮະ? ເປັນຈັ່ງໃດ? ມືດບໍ່?
ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຈົນຄ່ຳຄູ່ມື້ກໍນານແລ້ວເນາະ.
ເອົາ ເອົາ ຊິມັດ ຕອກໄປບໍ່ຄືບໍ່ຍາວບໍ່
ບັດນຳໂທລະສັບຄືຍັງແຈ້ງຢູ່.
ທຳມະດາແລ້ວເນາະ ກ້ອງ
ນະ ບັດຢູ່ນອກມືດເດ້ເນາະ.
ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮັດມື້ຄ່ຳ ແຕ່ຍັງບໍ່ຢາກທັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນີ້ຍນະ ຄົນໄວໆກະ
ມືຈົນແຕກ.
ເຮົາໃຊ້ຂົນຢູ່ບໍ່? ມາມື້ນີ້ກໍມືດພໍດີ ຍັງບໍ່ຮຸ່ງເລີຍ ເວີຍເນາະ. ຄືວ່າຄົນເຮົາໄດ້ເຂົ້າປູກບໍ່? ມາໃຫ້ເບິດນະ ຢ້ານລົມມາແຫຼະ ມັນຫົວປີ້ນຫົວໄປນະພີ່ນ້ອງ.
ຂອງຂ້ອຍຍັງພໍໄຄ ຖືຂອງເຈົ້າໂລດລົງເດ້.
ເອົາອີກແລ້ວ ຕັດກະຕິແຕ່ຂອງຂ້ອຍ ກ່ຽວກະຍັງຕິແຕ່ຂອງຂ້ອຍ.
ບໍ່ ພອດໜ້າໄປກະຈັກໂລດ.
ເອີ ແນວນັ້ນບໍ່? ເອີ ຂ້ອຍປ້າສູງພຸ້ນບໍ່ເນາະ.
ປ້າບໍ່ອີງຕໍ່ເຟືອງຂ້າງແຕ່ງແງງແຕ່ງແງງໄວ້ນະ.
ຂ້າງແລ້ວ ງ່າຍເດ້.
ມັນຈົນເພາະຈົນວ່າໝຸ່ນເບິດ.
ຖ້າບໍ່ລົ້ມນະ ຖ້າມັນບໍ່ລົ້ມນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມັດເບິດຫ້າຫົກກຳພຸ້ນຈັ່ງໃດ.
ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່ເດ້.
600-700 ພຸ້ນຈັກເນາະ. 600-700 ເຊັນ 700 ກວ່າກ້ອນ.
ລົ້ມກໍຢ່າ ລົ້ມກໍຢ່າເດີ ຄ່ຳມາແລ້ວ ພໍອາບນ້ຳໄດ້ເດ້.
ຊ່ຳເມີສະຫງັດແບບນີ້ແຫຼະ ເຮົາປັ່ນ ຕັດ ຕັດ ຕັດ.
ບໍ່ລົ້ມເນາະ. ອັນນີ້ແຖວຂ້ອຍເນາະ ນີ້ແຖວເຈົ້າເນາະ.
ເຈົ້າດຽວສັງເກດໄປໂລດ.
ກ່ອນເຂົ້າມັນກໍບໍ່ຄືກັນເນາະ ຄົນລະປ່າຢູ່ນະ. ປູກນີ້ສອງສາມແຖວ.
ກ່ອນເຂົ້າເຈົ້າລະ ເຈົ້າໄປແຖວນີ້ເຈົ້າໄດ້ໜ້າດຽວ ລະລົງມາເຈົ້າໄດ້ໜ້າໜຶ່ງ ຂ້ອຍໄດ້ສອງໜ້າ.
ໂອ້ ຄ່ຳມືດລົງ ມືດລົງ ມືດລົງແລ້ວບັດ
ຍັງໄວເນາະ. ໂອ້ຍ ສະບາຍວ່າ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຕິດຕາມກັນໃໝ່ ຕັດຕໍ່ໃຫ້ພຸດສູ່ແຖວກ່ອນ ຊິໄດ້ທຳໃດຄ່ຳລະ. ດຽວຈົບຄລິບຂຶ້ນຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມືດ ມືດ ມືດແຮງ ມືດແຮງ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เมือบาด จนค่ำพี่น้องเอ้ย เฮ้ย พี่ชัย เดี๋ยวหมดซ้ำพี่น้องมันค่ำก่อน รถพาต่อเฟือง เฮ็ดแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ช่วง ฟ้าวเก็บฟ้าวกู้ฟ้าวขนฟ้าวมัด ฟ้าวแล้ว แม่นหยังพี่น้องเนาะเพิ่น จักหน่อยบัด พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพิ่นสิปล่อยงัว เพราะว่าเข้าดอกเข้ากลางไผก็แล้วเด้ ยังแต่โตช้าโอ้ยเพิ่นปล่อยงัวมาซ้ำสิไล เฮ้ยอะ ยังบ่ได้ยาเป็นมือกล้องเดียว
ฮึบฮึบ เก็บข้าวปลูกก่อนค่ำแล้วบ่ทัน ทันได้ขนเบิดจ้ะค่ำก่อน จนค่ำจนค่ำคู่มื้อ แต่เกี่ยวข้าว กินน้ำก่อน ไปกินน้ำ ข้าวปลูกเฮาสิไว้ใช้ ไว้ทางพุ่นบ่
ไปทางนี้แล้วผม น้อยๆนะ ไว้เขาปลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ยังสิเอาอยู่หรือว่าเขาปลูก พอตัวนี้บ่ ได้ว่าสอบ
เบิ่งบ่ได้สองศอกมันเอาอีก เจ็บมือเลย
มัดเข่าเลย
มือจนพอก
เต็กได้หมดเลย เกี่ยวบาดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบาดยังเคียนไว้อยู่น่ะ ไปเกี่ยวบาดมือ
เพื่อจะได้เข้าในน้ำกะบ่แม่นง่าย
ฮะ
หลายขั้นตอน จักดำ เพื่อแล้วเพื่อเกี่ยวเพื่อเก็บกู้
พัน
เอาถิ่มแห้งเลย เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ต่อไป ปีหน้า
พัน 12 เมื่อปีหน้าอีก
เขาปลูกสองศอก ได้เข้าเป็นแต่เงิดอยู่นั่นเนาะ 70-80 เขาปลูกแล้ว
ลูกเต้าก็ ค่ำมืดจะกินข้าวกับน้ำกับหยัง <laughs> แค่ขัดกินข้าวหรือว่าที่ใด โอ้ย บุกดีนะพี่น้องเนี่ย แล้วช่วงทันนะ จังหน่อยวัด หมูแล้ววัดปล่อยงัวมาใส่ ก็หากินข้าว เอาเกลือไว้จุไปนำนั่นแหละ แกงหน่อไม้ เห็นแกงหน่อไม้มีเนาะ
แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้ กินไหม ข้าวเช้าต้มหน่อไม้ไว้ ก็ได้สอบไป เอาอีกจัก 30 พอน เอาอีกจัก 30 พอน จั่งสิพอสองศอก
สมมุติสองสอบเนาะ อีกก้อนหนึ่งเต็กสองครึ่ง
ปีนี้หว่านข้าวปลูกบ่เบิด ยังครึ่งหนึ่งโลดบ่พอ <laughs> กะบ่พอ ดีโทได้หว่านให้นู่นนี่ ซั่นนะ โอ้ย ยังโชกงานบักใหญ่ นี่น่ะเจอข้าวรอ ข้าวรอเบาหย่องเนาะ เฮาเกี่ยวตอนนั้นเนาะ บ่นะ
บ่พอนะ ตั้งบ่พออยู่ ว่าบ่พอ บ่พออยู่ เอาข้าวดอลงใส่
แล้วก็เอาข้าวเจ้านี่ลงใส่ ข้าวเจ้างันลงใส่ก็ยังบ่พออีก ขนาดบ้านว่าย่านข้าวงันนี่บ่เดือ ยังข้าวรอลงคือเก่า เพิ่นว่าอันบ่รุ่นเฮ็ดตะกร้าเด้ มีแต่ว่าใหญ่ พอย่านเดือว่ะ ใส่กล้าบ่พอ
เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป กับพี่น้องบ่าวเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย ติดตามมื้ออื่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าหยุดเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ พอแล้ว ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองแล้วเนาะ หิวข้าวหิวน้ำ อาบน้ำอาบในก่อน เบิ่งในเสื้อผ้านะพี่น้องเอ้ย ให้กูยอมดำนา <laughs> ลกกล้า โอเคพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจทั้งบ่าวเผยและแม่รุ่น แต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวเผยไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย สบายดี
พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย